คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับผมกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผม วันนี้มาพบกันวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 65 ครับผม วันนี้จะมาสรุปสูตรวิ่งหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครับผม คำนวณสูตรนี้นี่ มาชนทั้ง 3 หลักเลยนะครับผม มาเริ่ม ดูสถิติย้อนหลังก่อนนะครับผม ตามครับผม มาย้อนไป เดือนมิถุนายนครับ วันที่ 16 มิถุนายน 65 ครับผม สรุปออกมาได้นี่ 803 ครับผม ผลออกคือ 8 กับ 0 นะครับผม อันนี้คือเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ครับผม ออก 807 ครับผม 807 นะครับเนี่ยผลออกก็คือตัวนี้นะ เนี่ย8เนี่ยตรงๆเลยครับเนี่ย มาหมดเลยเนี่ย ก็มา อันนี้ก็มานะ มาหมดเลยนะครับ เนี่ย 80 ออก 807 นะ ถ้าวิ่งก็คือไม่พลาดเลยครับ 8 กับ 0 มาได้ 2 ตัวเลยนะ ต่อไปมาดู วันที่ 1 กรกฎาคมครับผม ย้อนหลังไป 1 กรกฎาคม 65ฮะ สรุปสูตรออกมาได้ 147 ครับผม 1 4 แล้วก็ 7 อันนี้มาทั้ง 3หลักเลยครับผม นะผล ออกรางวัลที่ 1 เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 417 ครับผม 417 ครับผม ผลที่ออกก็คือ มาทั้ง 3 ตัวเลยครับผม 417 เลยนะครับ มาทั้ง 3 ตัวเลยนะ เนี่ยมาหมดเลย นะ ถูกหมดเลยนะครับส่วนนี้ เห็นไหมครับ ออกหมดเลยเนี่ย นะอันนี้ก็มาเนี่ย เห็นไหม มาหมดเลย ต่อไปมาดู สถิติวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ครับผม คำนวณออกมาได้ 070 นะ 070 เนี่ย ก็ผลออกมาก็ได้ 00 แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ออก 405 405 นะครับผม ก็เท่ากับ 0 มานะครับเนี่ย 0 มา ติด 0 ครับ ไม่พลาดครับ ติด 0 อยู่ นะ เนี่ยมาหมดเลยเนี่ย 0 เห็นไหมครับ 0 มา ต่อไปมาดู งวดของวันที่ 1 สิงหาคม 65 ครับผม นี่คือคำนวณออกมาได้ 9 แล้วก็ 1 แล้วก็ 4 นะ 9 1 4 นะ แล้วมาดูผล สลากที่ออกรางวัลที่1นะครับผม ออกเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะ ออก594 594นะครับผม นี้มา2ตัวครับมา9กับ4เห็นไหมครับ มา9กับ4เนี่ยมา9แล้วก็4เห็นไหมครับเนี่ย9มา4มา ส่วน1น่าจะมาล่างนะ1เนี่ย มา1 4นะ1มาล่างนะอันนี้เอาผมเอาแค่บนอย่างเดียวนะ โอเคครับ มา9กับ4เลยนะ เห็นไหมครับ มาดูการคำนวณ ครับผมได้ผมจะคำนวณไปย้อนหลัง2งวดนะผม ให้ท่านสมาชิกได้ ติดตามกันครับผม เริ่มกันเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มา คำนวณสูตรวิ่ง ชนคูณ2เลยครับผมคูณ2สูตรหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครับผม สูตรนี้วิ่งชนเลยครับ มา ตามกันเลยครับ มาเอา สูตร1ก่อนครับสูตรที่1สูตรที่1เอา หลักพันนะครับผมหลักพันของรางวัลที่1แล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะหลักหน่วยครับผม แล้วก็ บวก แล้วก็มาบวก1นี่นะครับผมสุดท้าย1ของที่นะครับผม1 1ของที่ เริ่มกันเลยครับ0บวก5แล้วก็บวก3โอเคครับ บวก3นะครับ ส่วนบวกนี่ได้8นะครับ ได้8 8แล้วก็บวก1คงที่ ก็เท่ากับ9นะครับผม สูตรที่1ได้9นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาไว้ นี่ทีหลังมาทำสูตรที่2ครับ สูตรที่2ก็เอา ของรางวัลที่1เอาเฉพาะหลักร้อย1ตัว แล้วก็เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะหลัก10ครับผม1ครั้ง แล้วก็ เอาเลขท้าย3ตัว หมุนครั้งที่2ครับผม เอา หลักร้อย1รอบแล้วก็หลัก10 1รอบแล้วก็หลักหน่วย2รอบครับผม แล้วก็บวกกันได้เท่าไหร่ก็มาบวก4แล้วก็บวก3ครับผมเพราะ4กับ3คงที่ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ 4บวก5บวก0บวก6ก็บวก1ก็บวก1ตอนนี้ก็บวกออกมาได้ครับ4 5เป็น9เป็น10 15 16 17ได้17นะครับส่วนนี้17ตัด1ออกไปครับ แล้วนำ7มาบวก4 4คงที่4 7เป็น11ได้11ตัด1ออกไป บวก3ครับผม3คงที่ครับผม เห็นไหม3กับ3กับ4คงที่นะครับ ได้4ครับผม ก็ได้4นะครับผม แล้วผมจะมาเขียนไว้ตรงนี้ ตัวเด่น จะมี9นะครับตัวแรก จะมี9 9ก็1เห็นไหมครับ นี่1ตัวนี้1แล้วก็4เห็นไหมครับ สูตรนี้ สูตรที่1สูตรที่1ได้9ครับผม สูตรที่2จะได้1แล้วก็4นี่ครับผม เนี่ย9 1แล้วก็4โอเคนะครับ มันจะวงกลมไว้ให้ดู โอเคครับผม ต่อไปมาทำ งวดล่าสุดครับผมเพื่อลุ้น ออกวันที่16สิงหาคม65นี้ครับผม งวดนี้น่าจะออกวันอังคารนะครับที่ถ้าดูไม่ผิดนะครับวันอังคารนะ วันอังคารก็เลขสวยนะครับ มา เริ่มกันเลยครับ มาเหมือนเดิมครับเอาสูตรที่1ก่อนนะสูตรที่1ก็ เอาหลัก พันลงมาก่อนนะ หลักพัน แล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะหลักหน่วย บวกกันเลยครับ6 4เป็น10 14ได้14ครับ14ตัด1ออกไป บวก1คงที่ ก็ได้5ครับ ได้5โอเคครับเดี๋ยวเลือกไปนิดนึง ได้5นะครับต่อไปมาทำสูตรที่2ครับ นำหลัก5โอ้นำหลักร้อย ของรางวัลที่1 5 1ก็ เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2ครับผม เอาหลักร้อยมาก่อนครับ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ก็หลักหน่วย โอเคครับ บวกกันดูว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ 6 8 16 20ได้20นะครับผม ได้20ได้20ตัด2ออกไป บวก4คงที่ ได้4บวก4คงที่แล้วก็มาบวก3อีกคงที่ครับผม อันนี้คือคงที่นะครับ คงที่3บวก4เป็น7ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ได้มาแล้วครับ เอาสูตรที่1ก่อนครับ สูตรที่1จะได้5นะครับผม ชัดไหมครับ5ก็4 5 4แล้วก็7นี่มี5มี4มี7มี3ตัวนะครับผม ให้สมาชิกได้ดูชัดๆชัดไหมครับ น่าชัดอยู่มั้ง เดี๋ยวผมจะคิดมาให้ดูใกล้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ได้มา งวดล่าสุดครับ นะ อันนี้งวดนี้ ออกทั้ง3ตัวเลยครับ งวดล่าสุดนี้วันที่1สิงหาคมเมื่อกี้เนี่ยนะ ได้94ใน1ลงล่างด้วยนะได้พ่วงร่วง114ด้วยนะ แล้วงวดนี้ก็ได้5แล้วก็4แล้วก็7นะ ก็ฝากให้ท่านสมาชิก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ นะ หากท่านสมาชิกท่านไหนชอบก็ตามครับผม หากท่านไหนไม่ชอบก็ ดูผ่านๆไปนะครับผม นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมผมให้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม นะ เห็นไหมครับ5 4 7นะครับผมเพื่อลุ้นวันที่16สิงหาคม65นี้นะครับผม5 4 7นะครับผม อันนี้เพื่อลุ้นเดี๋ยวผมจะ เขียนให้ดู อันนี้คือรอผลครับ รอผล16สิงหาคม65โอเค นะครับ รอผล รอผลครับผม รอผล วันอังคารที่16สิงหาคม65นะครับรอผลครับผม รอผลนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เขียนลงให้นะครับ สรุปให้นะ ท่านสมาชิกได้ลุ้นกัน นะ เมจิผมอยู่ไหนอะ เมจิไม่เจอครับขอไปครับ เอาเมจิใหญ่ดีกว่าได้ชัดหน่อย ได้ 5นะครับ5 4 7นะครับผม5 4 7นะครับ ก็ ดูอยู่ที่ดุลพินิจของท่านสมาชิกนะครับผม นะ ท่านชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ ผ่านไปนะครับผม นี่ผมรอผล นะครับผม เหมือนกันครับรอผลตรงนี้แล้วกันนะ ผมให้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ผมก็อยากให้ท่านสมาชิก มีโชคมีชัยกันทุกคนครับผม เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับเนาะ รอผลครับผม วันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผม นะท่านสมาชิกแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับผม นะโอ้ขอไปครับ ชัดไหม น่าจะชัดอยู่มั้ง แคปหน้าจอไว้ได้ครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงก็ ขอขอบคุณท่านสมาชิกนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ ทางช่องมาโดยตลอดนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ